คนเราเกิดมาในโลกนี้ การที่จะเที่ยวเกิดเที่ยวตาย อยู่ไม่รู้จักจบจักสิ้น ก็เพราะว่า ไม่รู้ธรรมของจริง ที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้นั้น ให้เข้าใจ คือไม่รู้จักทุกข์ นี่นับว่าเป็นบทบาทเบื้องต้นจริงๆ ชีวิตของมนุษย์เรานี่นะ ผู้ที่จะขวนขวาย บำเพ็ญบุญกุศลฝึกฝนอบรมตน ไม่หยุดหย่อนก็เพราะมาเห็นทุกข์ภายในสงสารนี่แหละ ผู้ยังเห็นว่าโลกสงสารอันนี้น่าอยู่น่าเพลิดเพลิน น่าสนุกสนานแล้ว ผู้นั้นก็จะไม่ขวนขวายในการบุญกุศล ไม่แสวงหาสั่งสมบุญกุศล แล้วทั้งไม่เชื่อว่า บุญกุศลความดีที่ทำนี่ จะนำตนให้พ้นทุกข์ไปได้ ไม่เชื่อเลยบางคนนะ เพราะไม่เชื่อนั่นแหละจึงไม่ขวนขวายไม่ทำ เพราะไม่เห็นทุกข์นั่นแหละ จึงไม่ดำริหาทางพ้นจากทุกข์ นี่ให้พึ่งพากันเข้าใจ ก็เคยพูดให้ฟังอยู่บ่อยๆอยู่เหมือนกันแหละเรื่องหมู่นี้นะ ความทุกข์เมื่อย่นลงแล้วก็มีอยู่สองประการเท่านั้นเองนะ ทุกข์กายหนึ่งกับทุกข์ใจหนึ่งนี่ อันทุกข์กายนี่เราก็ได้บำรุงปรนเปรอมันอยู่อย่างนี้นะ มันจะไม่เป็นทุกข์ยังไงล่ะ เนี่ยพูดถึงร่างกายเนี่ย มันก็เกี่ยวข้องอยู่ด้วยปัจจัยสี่ อาหารการบริโภคผ้านุ่งผ้าห่ม ที่อยู่ที่อาศัย ยูกยาแก้โรคภัยไข้เจ็บต่างๆปัจจัยทั้งสี่เนี่ย ไม่ใช่ว่า นึกคิดแล้วมันจะ บินมาหาเลย ต้องมีเงินมีทองไปซื้อไปจ่ายเอา ต้องมีเงินมีทองสร้างขึ้นมันจึงได้อยู่ได้อาศัย นี่ ความทุกข์อันเกิดจากการบริหารรักษา ร่างกายอันนี้มันก็พอได้คิดอยู่แล้ว แต่มนุษย์เรามันหังไม่คิดเรื่องมันนะ มันอาศัยตัณหาเป็นเหยื่อล่อ ความรักความชอบใจในรูปเสียงกลิ่นรส นั่นแหละมันทำให้ คนเรานั้นเพลิดเพลินไปลืมทุกข์ลืมยากไปชั่วระยะหนึ่ง เป็นอย่างนั้น ไม่เป็นเหตุไม่ให้ได้นึกถึงความทุกข์ ในความเป็นอยู่ของตัวเอง นอกจากการบำรุงรักษา บริหารร่างกายอันนี้แล้ว มันก็ยังไม่ฟังที่จะวิบัติแปรปรวน แต่จะบำรุงมันยังไงยังไงมันก็ไม่ฟัง ถึงเวลามันจะทรุดโทรมลงไปแล้วมันก็ทรุดโทรม ถึงเวลาโรคภัยไข้เจ็บจะเบียดเบียนแล้วมันก็ไม่ฟัง มันก็เบียดเบียนบีบคั้นอยู่งั้นแหละ นี่ไอ้ความทุกข์ที่เกิดจากโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนนี่ก็พอแรงอยู่แล้วนะ แต่ว่า บางคนน่ะ มันไม่มีกรรมมีเวรแต่หนหลังมาตามสนอง ร่างกายนี่ก็รู้สึกว่าแข็งแรงเป็นปกติ ไม่ค่อยเจ็บไข้ได้ป่วย อันนี้แหละเป็นเหตุให้คนเราลืมตัว ไม่รู้จักทุกข์ จึงได้เพลิดเพลินมัวเมา ไม่ขวนขวายในการบุญการกุศล ไม่แสวงหาทางพ้นทุกข์ ในสงสารอันนี้ ไม่ลำพึงถึงคำสอนของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ ว่าทางพ้นทุกข์มีอยู่ ไม่ใช่ไม่มี แต่นอกจากพระพุทธเจ้าแล้วไม่มีใคร ที่จะมารู้แจ้งในทางพ้นทุกข์โดยตรงได้ คนนอกนั้นน่ะ รู้จักทางพ้นทุกข์โดยทางอ้อมเท่านั้นแหละ ไม่ใช่ทางตรง ดังนั้นน่ะเราจึงต้องคำนึงถึง ทาง ดำเนินไปสู่ความพ้นทุกข์ ที่พระพุทธเจ้าทรงชี้บอกไว้ การปฏิบัติกายวาจาใจของตนให้ตรงต่อศีลต่อสมาธิต่อปัญญา หรือว่า ทำศีลให้เกิดมีขึ้น ในกายวาจาใจของตนทำสมาธิให้เกิดขึ้น ทำปัญญาให้เกิดขึ้น ในใจนี่ นี่แหละได้ชื่อว่าเราทำทาง ไปสู่ความพ้นทุกข์ ถ้าเป็นผู้ครองเรือน ก็มีการทำบุญถวายทานประกอบเข้าด้วย เพราะผู้ครองเรือนนั้นเป็นผู้ขวนขวายในทรัพย์สมบัติ เป็นผู้สะสมทรัพย์สินเงินทอง ถ้าไม่ทำบุญทำทานก็จะกลายเป็นคนโลภคนเห็นแก่ตัว คนตนีหวงแหน ทรัพย์สมบัตินั้น ก็พ้นทุกข์ไปไม่ได้ถ้าจิตใจไปหวงแหน อยู่ในทรัพย์สมบัตินั้น ไม่รู้จักแบ่งสรรปันส่วนใช้จ่ายให้เกิดเป็นประโยชน์ตนและผู้อื่นแล้ว สมบัตินั่นแหละเป็นเครื่องทำให้จิตใจคล้องอยู่ในโลกนี้ หนีจากโลกนี้ไปไม่ได้ ดังนั้นพระศาสดาจึงได้ทรง แนะนำสั่งสอนให้พุทธบริษัททำบุญทำทานกัน มันก็เป็นประโยชน์ในปัจจุบันนี่แหละ ไม่ใช่ว่าจะไปคอยแต่เป็นประโยชน์ในชาติหน้าอย่างเดียว การทำบุญทำทานนะ เราก็เห็นกันได้ชัดๆอยู่ เพราะว่าอาหารการบริโภคต่างๆนี้มันก็เป็นเครื่องต่ออายุให้ยืนยาวนานไป เช่นอย่างได้ให้ทานแก่ นักบวชในพุทธศาสนานี้อย่างนี้ ก็ทำให้ชีวิตของนักบวชนี่ สืบต่อกันไปได้ ชั่ววันชั่วคืนไป เพราะนักบวชไม่ได้ทำนาค้าขาย ไม่ได้แสวงหาเงินทองเข้าของอะไร มีชีวิตเป็นอยู่กับผู้อื่นผู้มีศรัทธาทั้งหลายได้บริจาคมา ดังนั้น การที่ทายกทายิกาได้บริจาคทาน ในพระสงฆ์สามเณรหรือนักบวชที่มาบวชปฏิบัติตนอยู่ในวัดวาศาสนานี้ จะเป็นเพศเหลืองเพศขาวก็ตาม ก็ได้ชื่อว่าเป็นการต่ออายุพระพุทธศาสนาให้ยืนยาวนาน สืบต่อไป พระพุทธเจ้าทรงยกย่องว่าเป็นอัคคศาสโนปถัมภก เรียกว่าเป็นผู้เลิศในการอุปถัมภ์บำรุง วัดวาศาสนา ด้วยปัจจัยสี่ นอกจากการบำรุงด้วยปัจจัยสี่แล้วก็ยังมาประพฤติปฏิบัติ ธรรม ยังมาค้นคว้าหาธรรมของจริงอย่างที่กล่าวมานั้น ไหว้พระภาวนาแล้วมองดูความทุกข์ในชีวิตอันนี้ให้มันเห็นได้ ทุกกายเราก็เห็นได้ชัดเจนแล้ววันนี้ ทุกใจ ทุกใจนี่นับว่าสำคัญมาก ทำไมใจยังเป็นทุกข์ ใจเป็นทุกข์ก็เพราะเหตุว่าใจไม่รู้แจ้งในขันธ์ห้าตามเป็นจริง ทำไมจึงไม่รู้แจ้ง ไม่รู้แจ้งเพราะอวิชชาตัณหามันครอบงำอยู่ ทำให้จิตนั้นมืดมนอนธการ มองดูร่างกายสังขารอันนี้ไม่เห็น เมื่อมันไม่เที่ยงก็ไม่ได้ ดูความไม่เที่ยงของร่างกายนี้เลย ปล่อยให้มันไม่เที่ยงไปอยู่อย่างนั้น เมื่อมันเจ็บมันปวดก็มีแต่ร้องโครวญคราง ไป ดิ้นรนกระสับกระส่ายไปเท่านั้น ไม่ได้คิดว่าทำยังไงหนอจึงจะพ้นจากทุกข์เหล่านี้ได้ ไม่มีคนไม่ ได้อบรมปัญญาให้เกิดขึ้นแล้วไม่รู้จักคิดไม่รู้จักนึกเลย นี่แหละเรียกว่า มันทำให้จิตใจนี้เป็นทุกข์เดือดร้อนนะ เพราะว่า ใจนี้เมื่อปราศจากสมาธิปราศจากปัญญาแล้ว กิเลสมันก็ครอบงำได้ เช่นความรักความชังความหลง ความเห็นผิดเป็นชอบต่างๆหมดนี้นะ มันก็ครอบงำได้อะ นั่นแหละ ดังนั้นน่ะมันถึงเป็นทุกข์เดือดร้อนนะ เพราะไม่รู้ทางออกนะ ทีนี้เมื่อผู้มาปฏิบัติตาม ทางสายกลางที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ ไม่ใช่อื่นไกลอะไรก็คือศีลสมาธิปัญญานี่นะ ศีลสมาธิปัญญานี่ เมื่อผู้ใดบำเพ็ญให้เกิดมีขึ้นในตนแล้วจะทำให้จิตใจของผู้นั้นเป็นกลางหมายความว่าอย่างนั้น ไม่เอียงไปในทางรักไม่เอียงไปข้างชัง ไม่เอียงไปทาง เศร้าโศกเสียใจ ไม่เอียงไปในทางแห่งความโกรธความพยาบาทต่างๆหมดนี้นะ จึงเรียกว่าผู้ดำเนินตามทาง สายกลาง ทางสายกลางนี่แหละพระพุทธเจ้าตรัสรู้ได้ เพราะพระองค์ทำใจของพระองค์ให้เป็นกลางต่อ สังขารธรรมทั้งหลาย ทั้งที่มีวิญญาณครองและไม่มีวิญญาณครอง ศีล เป็นเครื่องขจัดความโกรธความพยาบาทออกไป สมาธิเป็นเครื่องขจัด ความรักความชังความ ฟุ้งซ่านรำคาญจิตใจต่างๆหมดนี้ ความสงสัยลังเล หมดนี้นะ เมื่อทำใจสงบลงไปแล้วกิเลสเหล่านี้มันระงับลงไปชั่วระยะหนึ่ง แต่มันก็ไม่ขาดหรอกแต่มัน สงบลงไป มันไม่มารบกวนจิตใจ อย่างนั้น ปัญญาเป็นเครื่องขจัด ความหลงความไม่รู้แจ้งเห็นจริง ในธรรมของจริงเนี่ย เรียกว่า ขจัดความหลงความเข้าใจผิดคิดว่า ร่างกายอันนี้เป็นสุขสบายดีอะไรพวกนี้นะ ความเห็นผิดคิดว่าตัณหาความทะยานอยากพวกนี้ เป็นเหตุให้มีความสุขความสบาย นี่เรียกว่าเป็นความเห็นผิดนั่นแหละ หรือเห็นผิดอย่างดิ่งลงไปกว่านั้น ก็ได้แก่การที่มีความเห็นว่า ทำบุญ ไม่ได้บุญทำบาปไม่ได้บาป ผลแห่งบุญแห่งบาปไม่มี ทำก็สักว่าแต่ทำไปอย่างนั้นแหละ ไม่มีผลอะไรตอบสนอง นี่ความเห็นผิดอย่างดิ่งเลยอันเนี้ย เป็นอย่างนั้น ความหลงความเห็นผิดต่างๆหมดเนี่ย มันจะระงับได้ก็เพราะอาศัยปัญญา อบรมปัญญาให้เกิดขึ้น เมื่อปัญญาเกิดขึ้นแล้วมันย่อมเห็นเหตุเห็นผลของชีวิต ตามเป็นจริง เห็นกรรมเห็นผลของกรรมได้ ในเรื่องของปัญญานะ เห็นว่าทำดีได้ดีจริง ทำชั่วได้ชั่วจริง ถ้าปัญญาขั้นละเอียดไปกว่านั้น ก็เห็นว่าทุกข์นั้นมีจริง ทุกข์จากความเกิดแก่เจ็บตาย อันนี้มันก็เป็นของประจำขันธ์อยู่นี่แล้ว ทุกข์อันเกิดจากความ เศร้าโศกเสียใจพิไรลำพันธ์ต่างๆ ทุกข์เกิดจากการ พัดพรากจากของรักของชอบใจ ทุกข์เกิดจาก การคบหาสมาคมกับบุคคลอันไม่เป็นที่รักไม่เป็นที่น่ายินดี ต่างๆ สุดท้ายปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สมหวังก็เป็นทุกข์ นี่พูดถึง อาการแห่งความทุกข์ ของจิตใจอันนี้นะ ใจที่ไม่รู้แจ้งไม่เห็นจริงนะ ก็ย่อมได้พบกับความทุกข์ต่างๆเหล่านี้แหละ เป็นอย่างนั้น ว่าทุกข์รวบยอดจริงๆ เกิดจากใจนี่ไปยึดถือขันธ์ห้าว่าเป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นเขา อันนี้ท่านเรียกว่าทุกข์รวบยอด เพราะคนเราไม่เห็นทุกข์อย่างว่านี่แหละ มันจึงได้คล้องอยู่ในสงสารอันนี้ เมื่อไม่เห็นทุกข์ จิตมันก็พอใจอยู่ในโลกนี้ เมื่อมีลาภมียศขึ้นมาก็ยินดีพอใจ เมาอยู่ในลาภในยศนั้น ไม่ได้นึกถึงว่าลาภยศสรรเสริญต่างๆพวกนี้ล้วนแต่เป็นของไม่จีรังยั่งยืน มีได้ชั่วคราวเท่านั้น ไม่ได้นึกทบทวนเข้ามาว่าร่างกายอันนี้มันจะทรง ลาภและยศอันนี้ไปได้เพียง กี่ปีกี่เดือนไม่ได้คำนึงเลย นึกว่าตนได้ลาภได้ยศได้รับสรรเสริญเยินยอ จากคนหมู่มากแล้วก็ปลื้มใจอยู่ตลอดเวลา อย่างนั้น ไม่นึกว่าตนจะได้พลัดพรากจากลาภยศสรรเสริญและความสุขเหล่านั้นไปเลย ไม่ได้ทบทวน ดังนั้น คนในโลกอันนี้นะ มันจึงหนีจากทุกข์ในโลกอันนี้ไปไม่ได้ แต่คำทุกข์ในโลกนี้ คือโลกมนุษย์นี่ก็ยังพอทำเนานะ ถ้าไปตกทุกข์อยู่ในอบายภูมิทั้งสี่ เช่นนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน ถ้าไปเกิดอยู่ในกำเนิดสี่นี้กำเนิดใดกำเนิดหนึ่งแล้ว ก็ยิ่งเป็นทุกข์ทนทรมานยิ่งกว่าเกิดมาเป็นคนอยู่ในโลกอันนี้ นี่คนทั้งหลายไม่เห็นทุกข์ ไม่เชื่อว่าทุกข์ในนรกมีซ้ำเป็นไร คนส่วนมาก มันจึงกล้าทำความชั่ว กล้าทำบาปได้ เป็นอย่างนั้น